นะไปดูไลฟ์มาดูไลฟ์สดของทนายรัชพลมา ก็เห็นว่ามันมีปัญหาอยู่ในไลฟ์นะครับลุงพลก็เลย เลยโทรไปโทรศัพท์ไปหาทนายรัชพลนะครับคุยเรื่องปัญหาที่เกิด นะครับเกรงว่าจะ กระทบ นะครับ กับทีมงานทนาย กลัวจะกระทบนะครับกับตัวพระอาจารย์นะครับ ไม่พูดคงจะนอนไม่หลับนะครับนะ พอดีก็มีอ่า อ่า เอฟ ซี หลายท่านนะครับพยายามโทรมาหาลุงนะครับลุงก็
ก็ ขากล้องตั้งป้ามีตัวปะ
ลุงก็เพิ่งจะไป
ตัวเล็กอ่ะ
วันนี้นะครับ ทำพิธี สูตรถอดนะครับตามความเชื่อนะครับ ตามความเชื่อที่ ครูบาอาจารย์ท่านได้ มีความเชื่อมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ นะในการแก้เคล็ดอะไรต่างๆนะครับ เพิ่งจะทำพิธีเสร็จนะครับแล้วก็ทานข้าวนะครับอยู่บ้าน คุณแม่มาลีใจบุญนะครับ แม่ของพี่นาทีนะครับ พอดีก็เดินทางจะกลับมาพักนะครับ นะก็มีหลายท่านนะครับพยายาม โทรมาบอกนะครับให้ดู ให้ดูไลฟ์ทนายรัชพลนะครับ กับทนายตั้มนะครับว่าเห็นคุยเรื่องอะไรกันนะครับ ดูเหมือนกับ น่าจะมี ปัญหาอะไรกัน ลุงก็เลยได้เข้าไปดูนะครับเข้าไปดูหน่อยนึงนะครับเข้าไปดูที่ช่องของทนายรัชพลหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ สัญญาณก็ถูกตัดไปนะครับ ก็น่าจะเป็นการเข้าใจผิดนะครับเข้าใจผิดว่านะครับเรื่องที่เกิดขึ้นที่ มีคนกำลังเป็นกังวลนะครับว่าจะมี เหตุการณ์อะไรไม่ไม่สู้จะดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร นะก็เป็นการเข้าใจผิดกัน เล็กน้อยนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นการเข้าใจผิดผ่านโซเชียลนั่นเองครับ <laughs> แต่ก็คุยกันแล้วนะครับคุยกับ ทีมงานทนาย รัชพลสิริสาครแล้วนะครับ กับ ทนายตั้มนะครับทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิดขออนุญาตเรียกชื่อท่านนะครับ
ให้เจอเลยนะ
ขอเรียกขออนุญาตเรียกชื่อท่านทั้งสองนะครับท่านทนายทั้งสองนะครับผ่านไลน์นี้นะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่ ไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะไปดูใน ไลฟ์ต่างๆนะครับอาจจะมองว่า ตัวของพระอาจารย์ได้ พูดไปพาดพิงถึง ทนายแบบเสียหายไหม นะไม่มีนะครับไม่มี ลุงเข้าไปเช็คดูแล้วนะครับ สิ่งที่พระอาจารย์ท่านพยายามสื่อนะครับพยายามที่จะอธิบายให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยช่วยเหลือลุงนะครับ ว่า มันมี มันมีคนบางกลุ่มนะครับในในในไลฟ์ของของพระอาจารย์นะครับมันมีคนบางกลุ่ม พยายามที่จะ ปั้นเรื่องนะครับว่า ลุงอยากเปลี่ยนทนาย นะหรือว่าลุงอยากจะ เพิ่มทนายอะไรประมาณนี้นะครับ ความหมายอยู่อยู่ประมาณนี้นะครับ ที่พระอาจารย์พยายามสื่อ ว่ามีกลุ่มกลุ่มบางกลุ่มนะครับพยายามอยากจะให้ ข้อมูลแบบนี้นะครับข้อมูลผิดๆนะครับ ก็เลย เป็นที่มาของการเข้าใจผิดครั้งนี้นะครับ พระอาจารย์ท่านก็อธิบายไปใน ลักษณะที่ว่าการเปลี่ยนทนายมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะมันต้องใช้เงินจำนวนเยอะ คำว่าเงินจำนวนเยอะนะครับ ยิ่งคดีที่เป็นที่สนใจอย่างคดีของลุงพลเนี่ย นะครับ มันต้องใช้เงินจำนวนเยอะ มันถึงจะสามารถจ้างทีมงานทนายที่มี ประสบการณ์นะครับ อย่างทีมงานทนายตั้ม พระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้พูดถึงนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีอยู่ ที่บอกคำบังเพยคำโบราณท่านว่านะครับที่พระอาจารย์พยายามสื่อว่า เห็นงูกับเห็นทนายเนี่ย ให้ทายที่ว่าจะให้ตีอะไรก่อนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นคำโบราณนะครับ คำโบราณที่พระอาจารย์ท่านยก ยกมาพูดในไลฟ์นะครับว่า บางบางคนก็คอมเมนต์เข้ามาว่าตีงูบางคนก็คอมเมนต์เข้ามาตีทนายอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นคำพังเพยนะครับคำพังเพยคำเปรียบเทียบของคนโบราณนะครับ
แต่มี เอฟ ซี คอมเมนต์นะว่าตีว่าตีงูตีงูตีทนายตีทนายแต่พระอาจารย์ไปอ่านคอมเมนต์ไงมันก็เลยทำให้ให้ทนายตั้มแกเข้าใจผิดว่าตีทนายแต่จริงพระอาจารย์แกไม่มีอ่าไม่ไม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าทนายตั้มหรือว่าทีมงานทนายเพราะว่าแกก็ยังพูดเลยว่าอ่าไม่ไม่อยากให้ลุงเปลี่ยนทนายนะครับ
อืม อืมครับ ครับ อืม อืม ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้าใจนี้ด้วย
อืมเขาบอกว่านี่ เอ๊ะ คุณรัต คุณรัตนานะครับอ่านผิดขออภัยนะว่าแล้วพวกสิบแปดมงกุฎนั่นลุงต้องออกมาจากพวกนั้นนะลุงครับผมขอบคุณครับ ก็อย่าง คุณดวงเพ็ญนะเออคุณเดือนเพ็ญนะครับบอกว่าเจ้าปู่ได้แจ้งแล้วว่าไม่มีการเปลี่ยนทนายอย่าไปหลงเชื่อให้ใช้สติคิดดีๆเนี่ยครับ
คือคือเหตุการณ์
หน้าบ้านคนกลุ่ม
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับคือทนายท่านอ่าพระอาจารย์พลเนี่ยท่านหลายเทศเทศนะครับเรื่องเรื่องเรื่องอ่างูกับทนายนะครับให้ก็คือคำพูดที่มันมาจากมาจากอ่าปู่ฤาษีนะก็ท่านก็พูดพูดถึง
อืม ครับ ครับ
ประโยคบอกเล่า ครับประโยคเล่าระหว่างเจอเจองูกับเจอทนายอ่า เอฟ ซี จะตีใครนะครับแต่ท่านท่านท่านก็ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้ว่าทนายนะท่านยังพูดในในช่วงเวลาชั่วโมงนะเราเขาดูคลิปของช่องพระพาวริบุญนะในเวลาหนึ่งชั่วโมงสามนาทีถึงหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเก้านาทีลองไปดู
อืม ครับ
และลอง ฟังคำพูดของพระอาจารย์ดีๆนะครับพระอาจารย์ไม่ได้ว่าทนายครับถ้าทนายดูอยู่นะครับถ้ามีการพาดพิงถึงทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับครับผมขอต้องขออภัยแทนแทนครูบาอาจารย์แต่เมื่อกี้เราได้คุยกับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์บอกว่า
อืม ครับ
ไม่มีเจตนาเพราะว่าครูบาอาจารย์ก็รู้ว่าทนายทำงานให้กับลุง
ครับ
พระอาจารย์แกก็เข้าใจทนายตั้มนะครับแกก็ไม่ได้ว่าทนายตั้มแกก็ยัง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 ดูทนายตั้มอยู่ว่าทนายตั้มทำงานดี
อืม ครับ
นะครับก็ถ้ามันมีมีอะไรเข้าใจผิดนะครับผมก็ต้องขอโทษแทนครูบาอาจารย์ นะครับถ้าทนายตั้มดูอยู่หรือว่าทนายรัชพลดูอยู่นะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านท่านเทศให้อ่าพังเพยถ้าท่านเทศก้ำกึ่งหรือว่ามีอะไรก็ต้องขออภัยแต่ว่าท่านที่ผมดูช่วงนาทีหนึ่งชั่วโมงสามนาทีเนี่ย
สามนาที
ถึงหนึ่งชั่วโมงเก้านาทีเนี่ย
ครับช่วงนั้น
ลองมาดูช่วงนี้นะครับลองดูช่วงนี้เราต้องไล่ดูตั้งแต่ต้นๆที่พระอาจารย์ท่านเทศมาก่อนถ้าอ่าใครไม่เข้าใจเนี่ยมีคนตัดต่อคลิปไปส่งให้ใครดูมันจะเป็นการเข้าใจผิดคุณต้องไปไล่ดูคลิปนะครับให้ให้ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
นะก็ฝากแค่นี้ครับเดี๋ยวคุยกันบนนะครับ
ก็ สำหรับบางท่านนะครับก็อาจจะบอกว่ามันจะอธิบายอะไรอีกนะครับลุงได้พูดแล้วก็พี่นาทีก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นะครับก็เป็น อ่า สายบุญนะครับที่ก็ ก็เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์มาแต่เดิมทีอยู่แล้วนะครับพอดีลุงก็ได้มารู้จักกับพระอาจารย์ก็ นับถือพระอาจารย์นะครับเรื่องการปฏิบัตินะครับของพระอาจารย์ก็ อย่างที่ใครรู้ลุงมาตลอดนะครับว่าลุงนี่ก็เป็นคนพูดตรงๆนะครับ พระดีลุงก็บอกว่าดีพระไม่ดีลุงก็บอกว่าไม่ดีนะครับ แต่สำหรับพระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้มีอะไรที่ นะครับ
คือ
ไม่ดีนะครับก็เป็นเรื่องดีทั้งหมดนะครับ
ครับคือพระอาจารย์เนี่ยท่านไม่ได้มีอคติอะไรกับทนายตั้มหรือว่าทีมงานทนายอาคมหรือว่าอะไรท่านก็ยังยังชมนะครับยังชมพวกทนายทนายอ่าทนายตั้มอยู่ก็ยังชมทนายรัชพลอยู่ก็ก็มันเป็นคำพูดอ่าพังเพยหรือเป็นคำพูดอ่าให้เทศนาให้ญาติโยมได้คิดกันเนาะ
ครับ คุณคุณอ้ายจัง <laughs> คุณอ้ายจัง นะก็ยังว่าแหละครับ นะอ่านอ่านคอมเมนต์แล้วนะครับแต่ไม่ขออนุญาตพูดเนาะนะครับเพราะคอมเมนต์ถ้าใคร ดูในไลฟ์ก็น่าจะเข้าใจว่าหมายถึงอะไรนะครับ เรื่องอ่า ค่าทนายต่างๆนะครับ ต้องได้ยินจาก ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเท่านั้นนะครับ ต้องฟังที่ท่านทนายพูดเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นท่านอื่นพูด นะครับถ้าเป็นคนอื่นพูดอย่าเชื่อนะครับอย่าเชื่อ ต้องเชื่อในตัวทนายทนายตั้ม แล้วก็ทีมงานทนายเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นพูดเนี่ย นะครับลุงพลก็ขอ ขอแสดงความคิดเห็นตรงนี้นะครับว่า เรื่องราวต่างๆนะครับ ก็ให้ ขึ้นตรงกับทีมงานทนายนะครับ เพราะว่าถ้าคนอื่นพูดเนี่ยมันอาจจะ ไม่จริงนะครับมันอาจจะไม่จริง ก็อยากจะให้ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ดู โซเชียลดูไลฟ์ต่างๆนะครับก็พยายามใช้สตินะครับใช้สติอย่างที่ ลุงก็ต้องใช้สติด้วยเหมือนกันนะครับในการเสพสื่อต่างๆนะครับ อืมเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นะครับ คุณอริยาทวีเลิศลุงพลอ่านคอมเมนต์แล้วนะครับ จะอธิบายอย่างนี้นะครับนะ ลุงจะอธิบายประมาณนี้นะครับตามที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ การที่ลุงไม่ได้ พูดถึงทนายหรือว่าไปดูโซเชียลต่างๆลุงไม่ค่อยได้ติดตามนะครับว่าใครจะไปพูดอะไรให้ใครนะครับ แต่การที่ใครจะแสดงความคิดเห็นว่าคนนั้นคนนี้นะครับ การที่แต่ละท่านออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ควรจะรับผิดชอบ ควรจะเป็นคนคนนั้นนะครับรับผิดชอบในการกระทำนะครับไม่ใช่ว่า ต้องให้ลุงออกมา ปกป้อง ปกป้องคนนั้นคนนี้ นะครับการปกป้องเนี่ย มันต้องสำคัญมากๆนะครับการใช้คำว่าปกป้องนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับลุงก็พยายามที่จะ นิ่งมาโดยตลอดนะครับไม่อยากจะ ทำให้ใครหลายๆคนนะครับที่ช่วยเหลือลุงป้านะครับต้องเสียความรู้สึกนะครับก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับการที่ลุงพลออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่ามาปกป้องใครคนใดคนหนึ่งนะครับ มันอาจจะทำให้อีกหลายๆท่านไม่สบายใจ นะครับ ลุงขอที่จะ ไม่แสดงความคิดเห็นนะครับถ้าใครคิดว่าทำไมลุงไม่ออกมาปกป้องคนนั้นคนนี้บ้างคนอย่างนั้นคนนั้นคนนี้บ้างอย่างเช่นทนายนะครับ บางท่านก็อาจจะว่าทำไมลุงพลไม่ออกมาปกป้องทนายบ้างซึ่งลุงพลก็ลุงพลก็ติดต่อกับคุยกับทนาย ตลอดนะครับก็ได้พูดคุยกับทนายเป็นการส่วนตัวตลอดนะครับ ทนายท่านก็ให้ ข้อคิดนะครับข้อคิดต่างๆ นะให้ลุงให้ป้าตลอดเวลาล่าสุดเราก็เพิ่ง เจอกับทนายตั้มเมื่อ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับถ้าใครดูข่าวก็ ดูข่าวดูไลฟ์นะครับก็ได้เห็นว่า ลุงกับป้าก็ได้นะได้พบปะพูดคุยกับทีมงานทนายนะครับ อริยาทวีทวีเลิศบอกงงงงงง งงจนน้ำตาเล็ดนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ อยากให้ลุงปกป้องนะครับก็ลุงก็จะพูดได้ประมาณนี้นะครับ อืมพี่อ่านคอมเมนต์ของพี่ยาว <laughs> ลุงพลพูดชัดเลยค่ะว่าไม่ได้เสียเงินค่าจ้างทนายอันนี้ลุงพลคุณโกโก้นะครับ นะ ก็มีโอกาสก็ถ้าเจอกับ ตัวทนายตั้มก็ โกโก้ก็ลองถามทนายตั้มดูนะครับลุงพลให้ เป็นหน้าที่ของทนายตั้มที่ท่านจะพูดนะครับเรื่องแบบนี้นะครับ อันนี้บอกว่าอะไรนี่ คุณ คุณ anyway นะครับ anyway บอกว่า อย่าว่ามาดามปั่นมาดามเปิดโปงให้ตาสว่างต่างหากอ๋อครับขอบคุณนะครับคุณ anyway นะครับ ถ้า ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วแต่มุมมองนะครับ ลุงก็ไม่ได้ว่ามาดามปั่นนะครับไม่ได้ไม่ได้ว่ามาดามนะครับ การแสดงความคิดเห็นหรือว่ามีคำ ติชมต่างๆนะครับในการทำงานของทีมทนายบางท่านก็อาจจะ ไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองนะครับส่วนลุงนี่ลุงเชื่อมั่นในตัวทีมงานทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ เพราะลุงก็ นะตั้งใจที่จะ ให้ทนายตั้ม ดูแลตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ใครติดตามมาก็ลุงก็ไม่เคยที่จะบอกว่าจะเปลี่ยนทนายคนนั้นคนนี้นะครับไม่มีนะครับ
พวกเราจะไม่ก้าวก่ายกันนะครับ เรื่องการทำงานของทนายตั้มหรือการทำงานของใครนะครับ
ครับ
ก็
<laughs> มาดามลเต้ปั่นอร่อย <laughs> กาแฟป่ะเนี่ย
ก็เราเราจะไม่ก้าวก่ายกันนะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับก็
คุยเรื่องกาแฟป่ะ
คือคือเราเราเราก็ติดตามทนายตั้มมาในตามข่าวทีวีอยู่แล้ว
ครับ
ท่านก็เป็นทนายที่มีมืออาชีพนะครับ เราแล้วก็
คนสวยบอกเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ
เอฟซีสายปั่นทั้งหลายก็พยายามจะปั่นมากครับปวดหัว
<laughs>
นะครับปั่นจนข้นมาแล้วตอนนี้ครับ นะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับอ่า
บางคนอย่ามากดดันลุงพลค่ะ
ใช่ครับคือคือผมฝากถึงทุกท่านนะครับ แล้วฝากถึงทนายตั้มด้วยนะครับ ถ้า ครูบาอาจารย์พูดอะไรที่มันมันทำให้ทนายตั้มเข้าใจผิดนะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดไปกับลุงพลในวันนี้ นะครับ มันเป็นผมก็ได้คุยกับครูบาอาจารย์แล้วว่าครูบาอาจารย์ก็เลยงงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดดราม่าอะไรขึ้น
อืม
ผมก็ลองคุยกับครูบาอาจารย์ว่าอาจารย์รู้ไหม ว่าตอนนี้มีดราม่าทนายตั้มเข้าใจพระอาจารย์ผิดนะครับเข้าใจพระอาจารย์ผิด เรื่องที่อะไรทนายเจองูก็เจอทนายแล้ว เอฟ ซี จะตีใครมันเป็นคำพังเพยครับของของของอ่าพระ
คำโบราณ
คำโบราณนะครับคำโบราณแต่มันมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าตีงูตีงูตีงูแล้วมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง นะครับที่บอกว่าตีทนายมันก็มีคอมเมนต์ที่สลับส่งกันไปนะครับในช่วงนาทีที่อ่าหนึ่งชั่วโมงสี่นาทีสักอย่างนะครับประมาณนี้ นะครับแต่ว่า ฝากถึงนะครับว่าพระอาจารย์ไม่ได้มีอคติอะไรกับทนายนะครับท่านก็เป็นพระ ท่านก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องคดีอะไรกับลุงมากเกินไปท่านก็นะครับก็พูด ในวันนี้ก็เป็นเทศเทศทำให้กับ เอฟ ซี ได้ได้ได้ฟังกันนะครับนะ ก็ ฝาก เอฟ ซี ท่านนะครับคนที่ เป็น เอฟ ซี ลุงมาตั้งแต่ต้นคงจะเข้าใจนะครับเจตนาของลุง นะครับ
ยกระดายกระดาเจอกันอยู่เนาะเมื่อกี้ยกระดานะครับเจอที่งานพี่พี่
จับครับเข้าใจครับเจอกันเมื่อวานก็มาเมื่อวาน
ยกระดาชาแนลสวัสดีค่ะลุงพลแวะมาส่งกำลังใจให้ลุงพลเสมอค่ะนะยกระดาชาแนลนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอหน้ากันแล้วเนาะยกระดาฝากติดตามด้วยนะครับ อืมแอนิเบยังไม่หยุดอีก <laughs>
<laughs>
เอาจริงๆเนาะแอนิเบเนาะเอาทุกช็อตจริงๆเนาะ
คือ เมื่อกี้ เอฟ ซี ผมผมผมได้ได้คุ้ยกับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นั่งนั่งเหอะนั่งนั่งคือแบบงงว่าพระอาจารย์พูดอะไรเหรอ
โอ ย นะ อธิบายขนาดนี้ยังไม่เข้าใจอีกเนาะ
ไปกอดูครับไปกอดู <laughs> กอดูครับ
อธิบายขนาดนี้ยังไม่เข้าใจนะ
นะจบเลยครับเรื่องนี้มีอะไรครับไม่มีอะไรละจบนะครับก็เมื่อกี้อ่าลุงก็ได้คุยกับทนายแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็ได้คุยกับทนายแล้วจบครับจบดราม่าเรื่องนี้นะครับเมื่อกี้โทรมากันหลายสายลุงนั่งรถมานี่ไม่เป็นอันอันทำอะไรครับรับโทรศัพท์สิบภาษาโทรมาหาลุง
อืมอืม ครับ อืม
ผมก็เลยปรึกษากับลุงก็เลยก็ก็คุยกับครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าท่านท่านไม่มีเจตนาที่จะไปว่าทนายแต่ว่าท่านก็ไม่อยากให้เป็นทนายหรือว่ายังไงเราค่อยว่าตรงนี้คือพระอาจารย์ไม่ได้เข้ามายุ่งกับตรงนี้อยู่แล้ว นะครับ อะไรนะลงไลฟ์อะไรนะ ลงไลฟ์คุณนาทีอะไรนะ
คุณเจรัตบอกว่าลงไลฟ์เลยคุณนาที <laughs> เราก็ยังอธิบายกันอยู่ นะครับโอเคครับ เดี๋ยวครบชั่วโมงค่อยลงครับ
<laughs> ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรกอไผ่ครับเรื่องของพระอาจารย์พลกับทนายตั้มจบครับแล้วก็
อ่า โอ้อันนี้บอกว่าตีมาดาม <laughs> คุณและคุณซัล ซัลพีพัฒน์
อ่าเดี๋ยวแป๊บครับเดี๋ยวแป๊บ
คุณลุงพลไม่ต้องพูดถึงมาดามอ๋อมันมีคอมเมนต์นะครับก็มาดามท่านก็มีความหวังดีนะครับเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ดีเลยให้ลุงได้พูดบ้างนะครับบางทีถ้าลุงไม่พูดเลยมันก็จะดูนะ เดี๋ยวจะว่าลุงไม่ช่วยมาดามมั่งลุงไม่ฟัง อ่า ทนายบ้างอะไรบ้างนี่นะครับก็ให้ลุงได้พูดบ้างนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงนะครับว่า อ่าลุงไม่ต้องพูดอะไรประมาณนี้ สิ่งที่ลุงพูดนะครับลุงพลรับผิดชอบคำพูดตัวเองนะครับ ในการอธิบายนะครับอธิบายต่างๆนะครับ อย่างวันนี้มี เอฟ ซี ที่เป็นห่วงนะครับโทรมาจากกรุงเทพ นะไปดูไลฟ์มาดูไลฟ์สดของทนายรัชพลมา ก็เห็นว่ามันมีปัญหาอยู่ในไลฟ์นะครับลุงพลก็เลย เลยโทรไปโทรศัพท์ไปหาทนายรัชพลนะครับคุยเรื่องปัญหาที่เกิด ก็คุยแล้วครับคุยเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ก็ สำหรับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ เป็นห่วงนะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านมากนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี มากนะครับที่ เป็นห่วง ในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเกรงว่าจะ กระทบ นะครับ กับทีมงานทนาย กลัวจะกระทบนะครับกับตัวพระอาจารย์นะครับ